ไม่รู้และไม่ตั้งใจ ไม่คิดโทษใคร นอกจากตัวฉันเอง ที่ไม่รักดี
โอ้โห สุดยอดเลย
สุดยอดมากครับสุดยอดมากอยากเป็นคนรักไม่อยากเป็นชู้
แต่ว่า ตอนนี้นะฮะต้องขออนุญาตไปกันอย่างรวดเร็วเลยเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนกันก่อนเลยนะครับขอเสียงปรบมือเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับผมขอบคุณมากเลยครับใช่
เนื่องจากตอนนี้เรามี60 ทีมนะฮะ
ใช่ครับเยอะมาก
ครับผม
เยอะมากๆครับผมเราเลยต้องขอแบบรวดเร็วก่อนละกันแล้วก็เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์กันแบบเข้มข้นกันในช่วงบ่าย
ใช่แล้วเดี๋ยว ดีครับดีครับงั้นเดี๋ยวขออนุญาตไปอย่างรวดเร็วเลยแล้วกันเนาะ
ครับผม ใช่ครับผมทีมต่อไปครับผมชื่อทีมคล้ายๆทีมก่อนหน้านั้นแต่ว่าเป็นชื่อเต็มครับผมขอเสียงปรบมือให้กับทีมพระกุมารมหาสารคามครับผม
ครับ
รอคนจะมา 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 มองตารอใครจะมาใครจะมาดูแล รอไปนานๆฉันก็ชักท้อแท้หวังไว้แค่นี้แค่ได้พบเจ้าชายพอมันจะมามันจะมาวนเวียนเธอยังเนียนเนียนเนียนกันไปตามกันไปกันมาที่ไรจะทำยังไงถ้าในใจเธอฟ้าวิววิวเหมือนฉันบ้างไหมเธอทุกครั้งที่ได้เจอ อยากมีความรัก ก็โสดโสดอยู่ตรงนี้ก็โสดโสดอยากเอารักมาโลดโลดเธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้นก็โสดโสดถ้าเธอพร้อมก็โดดโดดเข้ามารักกันฉันไม่โหดฉันไม่โหดน้องใจดีเธอที่ไม่เจ้าชู้พี่ดูดูแล้วก็ทำโอเค
นี่ไงเขามีเต้นเพลงนี้อย่างนี้ด้วย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ่า <laughs> หนูประกวดร้องเพลงหนูมารอรถทัวร์เขาลูกเนี่ย ยืนดูเหมือนรอรถว่ารถไหนรถจะมา โอเคน้องตื่นเต้นแหละปรบมือให้กำลังใจน้องหน่อยเร็ว
โอเคครับผม ครับผมพระกุมารมหาสารคามนะครับ
เดี๋ยวลงไปพักกันก่อนเลย นะครับผม
ครับ
ร้องเหมือนเด๊ะเลยเมื่อกี้
เหมือนได้เลยใช่
ตกใจเลยขึ้นมาท่อนแรก
โอเคครับผมต่อไปครับไปอย่างรวดเร็วนะฮะขอเสียงปรบมือให้กับน้องยูริ
ครับ ยูริโอ้โหต้องลุกครึ่งแน่เลย
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงยูริยูริเซกิกุชิค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ค่ะ อายุ 7 ปีค่ะ อยู่โรงเรียนเซนต์ยอแซฟกาฬสินธุ์ค่ะ Hello, my name is Yuri Yuri Sekiguchi. I am in grade 1, section 1. I am 7 years old. I'm studying in St. Joseph Classic School. こんにちは。私の名前は
สามภาษาแล้ว
関口ゆりゆりと
อันที่สองแล้ว
申します。セントジョセフกาฬสินธุ์学校で2年生です。วันนี้เราจะมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์ส้มตำค่ะ เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ
นี่
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี วิเศษเกินหลาย ไปซื้อมะละกอขนาดพอเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียม ยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บถ้ามีเฮย ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ่ะอย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้า เอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัว กินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วและน้ำลายไหลจดจำตำราส้มตำลาวเอาตำรามา ใครปรับเกินอัตราระวังท้องจะพัง ข แค่นิดนิดแล้วจะติดใจ
โอ้โห
โอ้โห
Hello
ฮัลโหล
Hello
ฮัลโหลฮัลโหล
Hello Hello
Hello
Hello ขอสายใครครับ
ฮัลโหล
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ
อ๋อภาษาอังกฤษเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้พูดได้สามภาษาเลยนะน้องยูรินะคะตื่นเต้นไหมลูก
สามภาษา น้องยู
เต้นค่ะ
ตื่นเต้นนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปลงไปพักผ่อนความตื่นเต้นข้างล่างก่อนนะ
ตื่นเต้นนะ โอเคครับผม
นะคะไม่งอนพี่นะ ไม่งอนนะลูกคะ โอเคค่ะพักผ่อนนะคะลูกค่ะ
โอเคครับขอเสียงให้น้องยูริหน่อยฮะ
ค่ะ กราบทูลลาพะยะค่ะ สโนน้อยเรือนงามจริงเลย
จริงน่ารักมากครับน่ารักมากแต่งตัวเจ๋งมากๆพูดได้สามภาษาเลยนะคุณ
ใช่เก่งกว่าผมอีกคนยังไม่ค่อยเป็นเลยตอนนี้เนี่ย
โอเคครับผมต่อไปครับมาเป็นผู้ชายกันบ้างเป็นผู้ชายคนแรกเลยฮะขอเสียงให้กับน้องเบนนะฮะ
ครับ เย้
สวัสดีครับกระผมชื่อเด็กชายกิติทัศน์พนนกอชื่อเล่นชื่อเบนนะครับในวันนี้จะมาร้องเพลง จากนี้ไปจนนิรันดร์เชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ
มองตาเธอในวันนั้นจากที่เราเจอกันแค่ครั้งเดียวเปลี่ยนชีวิต ที่เคยโดดเดี่ยว ให้มีความหมาย ไม่ว่าฉัน และเธอ ต่างคนต่างมาต่างกันเท่าไร คำว่ารักจะผูกใจเราไว้ ไม่ให้ไกลกัน เคยเย็นชาหวันไหว จะเป็นคนอื่นไกลก็คุ้นเคยสิ่งที่ฉัน ไม่เข้าใจเลย เธอบอกกันให้รู้เปลี่ยนชีวิต ฉันไป อยากอยู่นานๆเพื่อจะเฝ้าดู วันพรุ่งนี้รักเราจะเป็นอย่างไร ฉันไม่เคยรักไม่เคยรู้ ว่าชีวิตมันดีเช่นไร เมื่อได้มีบางคนข้างกาย เมื่อได้มีเธออยู่เคียงข้างกันฉันมอบชีวิต ต่อจากนี้ไปจนนิรันดร์ทั้งหัวใจคือเธอเท่านั้น รักของเรา ที่อยู่จนวันตา
โอ้โห
เบน
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นครับ
slow เลยไงเพลงเขาร้องเพราะไงแล้วทำ MV ไง
สุดยอดมากฮะ
เฮ้ยสุดยอดเลยนาย
ยอดเลยฮะเสียงหล่อมาก
เฮ้ยนายร้องเพลงเพราะเลยอะ
โอ้โห
ใช่ครับผม
อะไรนะฮะ
ใช่ครับผม
มาพูดธรรมดาดีกว่า
ใช่ครับผมด้วยเหรอสุดยอดมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ครับ
พูดธรรมดาดีกว่าเบน
โอ้ใช่ครับเลยครับ
ไม่บอก
เมื่อกี้ดีอยู่แล้วอ่ะ
ไม่ก็บอกคุณเริ่มก่อนคุณเริ่มหล่อก่อนอะไรอย่างนี้
ขอบคุณมากครับผม
ตื่นเต้นไหมฮะเบน
โอ้ตื่นเต้นไหมครับเบน
โอ้ตื่นเต้นนิดครับผม
อ๋อไปแล้วครับน้องหล่อไปแล้วครับ
ทำ ร้องก็ดีแต่พอพูดปุ๊บเสียงเหมือนหมอทำขวัญนาคเลย โอเคเบนขอให้โชคดีผ่านเข้ารอบต่อไป
โอเค ครับผมขอเสียงให้น้องเบนครับ
ขอบคุณมากครับ
โชคดี
ขอบคุณมากครับ
เออ
ขอบคุณมากครับครับขอบคุณครับ
โอ้ตกใจเลย
ใช่ครับพี่ครับ
ต่อไปเป็นใครดีพี่แขก
ต่อไปครับต่อไปครับผมเบอร์13นี้นะฮะชื่อน่ารักมากขอเสียงดังให้กับน้องข้าวฟ่างครับ
ครับ น้องข้าวฟ่างเชิญเลย
เมื่อมองท้องฟ้าก็เห็นเมฆลอยลอยไป ใบไม้พลิ้วไหวเมื่อลมพัดแผ่วเบา ก็เหงาตาม กลิ่นไอสายฝนละอองพรางพรม ชุ่มฉ่ำ เธออยู่ที่ไหนจิตใจเพลอคิดตามคิดถึงเธอ ฝนก็เทหัวใจก็เซเววานะเออ ฟ้าฝนแกล้งกันอย่างนี้เสมอ รังแกคนเหงาทำไม เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอไอ้ฝนอยู่ไหนจะเปียกฝนหรือเปล่ากังวลอยู่นะฝากความคิด ไปกับฝนส่งถึงใครบางคนให้เธอได้รู้ว่า ให้เธอรีบกลับมา อย่าลืมว่ามีคนห่วงใย
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนห่วงหาใครบางคนมาฝนเป็นสาย
อย่าลืมว่ามีคนห่วงใยอ่ะ อ้าว
เดี๋ยวไม่ได้กลับแน่ๆเราไปล้อเล่นลูกเขา ตื่นเต้นไหมคะเนี่ยตื่นเต้นนะโอเคลูกเต็มที่นะ
ครับผมโอเคครับเป็นกำลังใจให้น้องข้าวฟ่างด้วย
โอเค มาปรบมือน้องข้าวฟ่างนะครับข้าวฟ่างจ๋า งดหมูกระทะสักเดือนนะคะลูก
เฮ้ย
นะโอเค
โอเคครับผมต่อไปครับต่อไปน้องคนนี้ชื่อแบบว่า เดี๋ยวอายมากครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องอาย
เอาอายไม่อยู่บ้านเหรอคะ
ฮะ
ชื่อเธอเหรอ
ชื่อ
อ๋อเชิญน้องอา
ครับผม
ย เราก็นึกว่าน้องเขาอาย
สวัสดีค่ะ